สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชุด นารีรัตนาเจ้าฟ้าสิรินธร วันนี้เสนอ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กับการอนุรักษ์การช่างศิลป์ไทยค่ะ
สืบเนื่องจากวาระเฉลิมฉลอง 200 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช 2525 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นองค์ประธานกรรมการอำนวยการบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวัง ซึ่งล้วนต้องใช้ฝีมือช่างสิบหมู่ทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้ พระองค์ทรงตระหนักในคุณค่าของศิลปะที่เป็นมรดกจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ จึงทรงพระราชดำริให้จัดตั้ง วิทยาลัยในวังในปี 2529 หรือเรียกอีกชื่อว่า โรงเรียนผู้ใหญ่พระตำหนักสวนกุหลาบ วิทยาลัยในวังหญิง เพื่อสืบสานฟื้นฟูช่างฝีมือไทย ต่อมาในปี 2531 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้ง โรงเรียนผู้ใหญ่พระตำหนักสวนกุหลาบ วิทยาลัยในวังชายขึ้น ในเขตพระบรมมหาราชวังด้วยเช่นกัน โดยในปี 2552 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย ปัจจุบันเปิดสอนวิชางานเขียน งานปั้น งานประดับมุก งานลายรดน้ำ งานแกะสลัก งานหัวโขน และงานปักจักร เพื่อให้งานช่างศิลป์ไทย เป็นการถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญ จนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ